นี้เรามาอยู่กันที่ Pumpkin Art Town ค่ะสำหรับที่นี่นะคะจะเป็นที่พักคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สำหรับ playground ตรงนี้นะคะ สามารถนำบิลมูลค่า สามร้อย บาทที่เราเข้าไปซื้อกาแฟหรืออาหารข้างในเนี่ยมาแลกได้เด็กหนึ่งคนผู้ใหญ่หนึ่งคนต่อหนึ่งบิลเท่านั้นเองค่ะ ที่นี่เนี่ยจะมีคลาสสอนงาน paint งานปั้นงานถักต่างๆนะคะ ให้เด็กๆได้ร่วมทำกิจกรรมกับผู้ปกครองได้เลยค่ะ ระหว่างทางก็จะมีเครื่องเล่นตรงนี้นะคะ ก็คือจะเล่นฟรี และมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยค่ะ เรียกได้ว่าถ้ามีหน้าเทศกาลเนี่ยที่นี่ไม่พลาดแน่นอน แต่ว่าถ้าจะเป็นการถ่ายรูปแบบถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายรับปริญญาเนี่ยอาจจะต้องติดต่อกับสถานที่นิดนึงนะคะ และที่น่ารักไปกว่านั้นเนี่ยที่นี่เป็น pet friendly ด้วยค่ะ สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะ มีอาหารปลาเริ่มต้นถุงละสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ